ก็จะมีอารมณ์ที่ยากสุดก็แค่ฉากนี้ใช่ไหมฮะร้องไห้
ก็อยู่ในมูดเศร้าๆตลอดแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะยากสุดแต่ว่า อย่าไปคิดว่าแบบ รู้ว่าต้องร้องไห้มันถูกคิดว่าต้อง ตัวเองจะต้องทำยังไงให้ตัวเองร้องไห้ถูกแล้วแต่ว่า อย่าเพิ่งไปเกรงการต้องร้องไห้แค่คิดว่าแบบ มันเลือกได้สองทางว่าจะคิดเรื่องในอดีตที่รู้สึกว่าอยากร้องไห้กับมันหรือคิดเรื่องจริงก็ได้ ตอนนั้นที่นั่งเล่าที่เรานั่งคุยกันตอนที่แบบต้นมาคานมาหาเรื่องนัตตี้อ่ะจำได้ป่ะ มันคือ moment ที่ต้นไม่รู้ตัวถึงร้องไห้ แต่ที่เราคุยกันต่อว่าต้นก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากกลับไปเป็นแบบ ก็รู้ตัวเองเปลี่ยนและพัฒนาขึ้นไม่อยากจะกลับไปเป็นอย่างนั้น
ครับ
พอรู้ว่าในแบบเดิมของตัวเองมันไม่ work
แต่จริงๆถ้าสมมติว่าก่อนจะลองอ่ะเอาวิดีโอนัตตี้มาดูมันช่วยได้นิดนึงถ้าจะนึกเรื่องนี้นะ ไม่ได้
แล้วถ้าไม่ดูวิดีโอนัตตี้อ่ะ
ไม่รู้จะคิดเรื่องอะไรครับ
ไม่ต้องดูก็ลองนึกเรื่องนัตตี้ดิ <coughs> มี moment นึงที่กล้องถ่ายทอดสดกลับไปที่บ้านเนี่ยมันเป็น moment ที่แบบ นัตตี้ไม่มีคนคุยด้วยเลยแล้วต้นนั่งอยู่ห้อง living แล้วนัตตี้เดินมาหาต้นเรานั่งตักต้นแล้วนัตตี้ก็ร้องไห้ จำได้ปะ
อะไรนะครับ
<coughs> ที่ต้นน่ะนั่งอยู่ห้อง living
อืม
แล้วไม่มีใครคุยกับนัตตี้เลยนอกบ้านเป็นมีแก๊งเมานัตตี้อยู่อ่ะ แล้วนัตตี้ก็เดินมาหาต้นแล้วก็ไม่พูดอะไรแต่ว่ามานั่งตักต้นแล้วก็ร้องไห้ จำ moment นั้นได้ปะ
วันอาทิตย์หรือเปล่าครับ ที่แต่งจบเพลง
จำความรู้สึกวันนั้นได้ปะว่ารู้สึกไงกับน้อง
รู้สึก สงสารนะฮะแต่ต้นไม่รู้ว่าแบบคนอื่นกำลังพูดแย่ๆกับนัตตี้อยู่
มี moment เดียวกัน
แต่ตอนนั้นเหมือนกับว่าน้องเขาพูดว่าคิดถึงบ้านคิดถึงแม่อยากออกแล้วอะไร
เราคิดดิทำไมคนอย่างนัตตี้ถึงแบบ คิดถึงบ้านคิดถึงแม่อยากออกไป
คงไม่ happy ที่อยู่ กับเพื่อน
คิดง่ายๆครูเองก็แบบ ถ้าเป็นครูอายุจะ30ไปแล้ว อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเราไม่มีคนคุยด้วยอ่ะ แล้วก็ ไม่มีคนพูดด้วยอ่ะ คงอยู่ไม่ได้แต่นัตตี้มันยังแบบ
ครับ
ยิ้มอ่ะ
เก่ง
ถ้าเป็นต้นต้น เป็นคนที่แบบจริงๆต้นเป็นคนที่แบบค่อนข้างแคร์ว่าคนอื่นมองยังไงก็เลยต้องสร้างเกราะกำบัง ให้ตัวเอง ดูดีในสายตาคนอื่นเลยอันนี้ก่อนเข้าบ้านนะ อย่างนัตตี้อย่างเงี้ยแคร์มากนะว่าคนอื่นคิดไงกับนัตตี้แต่นัตตี้ แสดงออกในสิ่งตรงกันข้ามว่าเหมือนฉันไม่แคร์จริงๆแคร์แบบ เล็กๆแคร์มากแล้วเมื่อคนที่แคร์มากๆเหมือนกันรู้ว่าคนอื่นแบบไม่คุยด้วยไม่ชอบตัวเอง มันจะแบบ รู้สึกยังไง
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้เกิดความ พยายามของนัตตี้ที่นัตตี้จะปรับตัวเข้าหาคนอื่นคือไม่ใช่แบบ ignore ไม่ได้แบบอีโก้ตัวเองก็เป็นอย่างนี้แต่คือนัตตี้ มันพยายามแล้ว พยายามหลายแบบแล้วด้วยแต่แบบ ทำไม่ได้อะได้บ้างไม่ได้บ้าง
ครับ
เพื่อนก็ไม่เข้าใจ รู้หรือเปล่าว่ามันมี moment ที่แบบ <coughs> แก๊งเด็กผู้หญิงอะ ขนเตียงมา นอนรวมกัน นัตตี้นอนอยู่คนเดียว
รู้ครับ
ทั้งที่เป็นคนที่กลัวผีแบบ มาก
นั้นต้นก็คุยแล้วไอ้ปั๊มมันก็บอกว่า ชวนนัตตี้แล้วแต่แบบเอาเตียงไปติดกันก่อนแล้วแล้วค่อยชวนเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะรู้สึกไง
นัตตี้ก็อ้างบอกว่านัตตี้เมนเยอะเดี๋ยวไปนอนแล้วติดแบบเลือดติดเตียงเขาอีกอะไร
อาจจะถามจริงๆถ้าเป็นเรา นึกออกว่าเขาไม่ได้มาติดให้เราตั้งแต่แรก เรามาเห็นทีหลังว่าใครจะกล้า
ใช่ครับ
ถ้าเจอหน้ามันจะ ถ้าเจอนัตตี้ จะทำอะไร เป็นอย่างแรก
กอดครับอย่างแรก ทักทายนู่นนี่
จะพูดอะไรกับน้องว่า
เนี่ยก็คิดถึงมากเลยรักมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะไรอย่างนี้มีก็เอาจริงๆเดี๋ยวเอาจริงๆเดี๋ยวไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
ไม่เจอกันวันเสาร์ ไม่รู้ ไม่รู้เลยฮะถ้าเจออีกทีอารมณ์ออกไปนอกบ้านแล้วก็คง ไม่ค่อยมีโอกาสได้เปิดใจหรือคุยอะไรกันแล้วแหละ
ก็ไม่แน่เสมอไปหรอกเอาจริงๆแล้วพวกแกเวลาทำงาน ช่วงนั้นยังต้องรวมกลุ่มก้อนอยู่ดีไม่มีใครที่ ในวงการเนี้ยที่ต้นจะรู้จักได้เท่ารู้จัก10 คนนี้หรอก
ครับ
แต่ว่าจะมีเวลาเปิดใจไหมก็มีอยู่ดี แต่นัตตี้มันก็แบบ ก็มีบีคุยกับครูอยู่ก็แบบ มาคิดถึงแกมากเลย ร้องไห้แงแงอะไรเงี้ยส่งหน้าร้องไห้มา
นัตตี้เห็นต้นร้องไห้ใช่ไหม
เอ๊ะเห็นบอกไม่รู้ไม่แน่ใจ
ครับ ต้นรู้สึกว่า ควรจะเห็นเพราะว่ามันจะมีช่องไฮไลท์ เราต้องเอาไปเป็นไฮไลท์แน่เลย
รู้สึกอะไร
เปล่าครับ
รู้สึกอะไรยะ
แปลกๆครับ
<coughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ แบบ ตอนนัตตี้ออกกูก็ร้องไห้เยอะมากสงสาร
ครับหลายคนร้องไห้
คือนัตตี้รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ
มีช่วงนึงต้นรู้สึกว่า พยายามเปลี่ยนตัวเองไปหลายแบบมากก็รู้สึกเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเองไปเลยแบบพยายามทำอย่างนู้นพยายามทำอย่างนี้พยายามเป็นแบบนี้ฮะ แบบชั่วโมงที่แล้วเป็นอีกแบบชั่วโมงนี้เป็นอีกแบบแล้วอะไรเงี้ย
มีอย่างนี้เลยเหรอ
แบบลองพยายามลองแล้วเบนก็มาทักเนี่ยนัตตี้พยายามจะปรับตัวแบบยังหาตัวเองไม่เจอเลยก็ใช่รู้สึกงั้นเหมือนกัน โทรศัพท์พี่ต้นอยู่ ในแม็กยีนอ่ะกระเป๋าแม็กยีน
ตรงไหน
ลิวิ่งเหรอ
ฮะ
ลิวิ่งหรือเปล่า
น่าจะอยู่ living
หวัดดียัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูสวัสดี
สวัสดีแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกก็ได้ค่ะ
โดนตบกระโหลกร้าวเลยเนี่ย
เปลี่ยนแบตไวเลสเหรอ
เฮ้ยหนูสวัสดีไปแล้วรอบนึง
สวัสดีแล้วค่ะรอบหนึ่ง
โอเคหวัดดีแล้วดีแล้ว
ได้ อุ้ยอาร่วง
โอ๊ย
นะฮะ
พยายามเปลี่ยนตัวเองทุกชั่วโมงแล้วไงต่อ
อะไรนะครับ
<coughs> พยายามเปลี่ยนตัวเองทุกชั่วโมง
ใช่เป็นหลายแบบมากในวันหนึ่งเบนก็มาทักก็ใช่รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วสุด คนพบว่า
สรุปตอนหลังเขาเปลี่ยนเป็นคนที่ เป็นคนที่น่ารักนะฮะแบบ พูดจาดีแล้วก็แบบ ก็เป็นนัตตี้ที่ขี้อ้อนที่อ้อนทุกคนเข้าหา ก็ทำให้เพื่อนๆรักเป็นอย่างนั้นไป
อืมอืมอืม
เป็นคนเข้าหาไป